นี่คือภาพบรรยากาศเขาเจ้าตึกแห อยู่บริเวณนาลุงใส บ้านคำข่า ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย ตอนแลงใกล้ค่ำมื้อนี้เอาภาพบรรยากาศเขาเจ้าตึกแหได้ ดูดน้ำซะก่อนได้ ดูดน้ำแล้วก็ตึกแหได้ นี่ลูกเขยเพิ่นเป็นผู้ตึกได้ เป็นผู้หว่านแห ฝรั่ง ฝรั่งนะ ฝรั่งตึกแห อยู่บริเวณสระปูสระปลาลุงใส บ้านคำข่า ตำบลนาตาล ฝรั่งก็ตึกแหก็เป็นเด้พี่น้อง ฝรั่งก็เพิ่นตึกแหได้ ตึกแหอยู่สระปูสระปลา บ้านคำข่า ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย เพิ่นใช้เครื่องดูดน้ำสองเครื่องบ่ได้ เพิ่นดูด ดูด เพิ่นดูดให้มันแห้ง เพิ่นว่ามื้อแลงให้ดูดเมื่อคืน ว่าง่ายนี่ เพิ่นดูดปลาขายได้พี่น้องเอ้ย ลูกเขยลุงใส หรือว่าลูกสาวเพิ่นละ เพิ่นดูดปลาในสระได้ เพิ่นสิขายปลา ขายปลา ขายปลาในสระพี่น้อง สระลุงใส บ้านคำข่า ตำบลนาตาล ไผได้ปลาก็มาซื้อปลาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นดูดปลาขายได้พี่น้องเอ้ย สระลุงใส บ้านคำข่า ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย เพิ่นดูดสระปลาได้ ไผอยากกินปลานิลโตใหญ่ๆก็มาซื้อได้พี่น้อง สระลุงใส บ้านคำข่า ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยนี่ นี่คือบริเวณเถียงเพิ่นได้นี่ เถียงกับสระเพิ่นนี่ เพิ่นกำลังชั่งขายได้ ชั่งปลาขายได้ แล้วคุณนายตุ๊กเพิ่นชั่งปลาขายได้นี่ คุณนายฝรั่ง คุณนายฝรั่ง เพิ่นชั่งปลาขายได้ เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงมาหลายปีแล้ว วันนี้เพิ่นสิขาย แต่ว่าฝรั่งเพิ่นเป็นผู้ตึกแหได้ผู้ ฝรั่งหว่านแหเองได้พี่น้องไอ้ผู้ ฝรั่งเพิ่นหว่านแหเองได้ นี่ จับเองเลยมื้อนี้ เพิ่นได้คนต่างชาติได้ เป็นคู่เป็นคิงไว้ง่าย ฝรั่งแหละตึกเองแหก็ได้ผู้ เพิ่นแก้เสื้อพี่น้องไอ้ผู้ แก้เสื้อตึกแหแซ่มองในสระเพิ่นได้ เพิ่นตึกปลาขายพี่น้อง ไผกินปลานิลตัวกี่ใหญ่ก็มาซื้อเด้อ สระปูสระปลาลุงใส อยู่บ้านคำข่า ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยพี่น้องนี่ บรรยากาศคักพี่น้อง มาตึกแหเด้ ฝรั่งตึกแหมื้อนี้